สำนักงานทรัพยากรน้ำที่ สิบเอ็ด กรมทรัพยากรน้ำจัดกิจกรรมวันพื้นที่ชุ่มน้ำโลกครับพื้นที่ชุ่มน้ำและกับภูมิปัญญาดั้งเดิมร่วมฉลองมรดกทางวัฒนธรรมครับ ที่หอประชุมไผ่พยอมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีได้มีการจัดโครงการงานวันพื้นที่ชุ่มน้ำโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พื้นที่ชุ่มน้ำและภูมิปัญญาดั้งเดิมร่วมฉลองมรดกทางวัฒนธรรมขึ้นโดยมีว่าที่ร้อยตรีกรกฎประเสริฐวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีร่วมด้วยนายโพคินช่ำเกตครับผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรน้ำที่ สิบเอ็ด นายมนเทียนวิริยพันธ์ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดอุบลราชธานีหัวหน้าส่วนราชการครับผู้บริหารหน่วยงานในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเจ้าหน้าที่ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องภาคีเครือข่ายภาคประชาชนนักเรียนนักศึกษาร่วมในพิธีเปิดโครงการมอบประกาศนียบัตรทุนการศึกษาชมนิทรรศการพื้นที่ชุ่มน้ำโลกและจุดให้ความรู้ด้านทรัพยากรน้ำครับ
กิจกรรมเทื่อนี้นะคะทางกรมทรัพยากรน้ำสำนักงานทรัพยากรน้ำที่ สิบเอ็ด กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะร่วมกับภาคีเครือข่ายค่ะได้ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อสร้างการรับรู้ให้ตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตพื้นที่ชุ่มน้ำถือเป็นรากฐานสำคัญค่ะของระบบนิเวศและนิเวศบริการมีคุณค่าต่อวิถีชีวิตทั้งของมนุษย์พืชและสัตว์เป็นแหล่งทรัพยากรที่มนุษย์สามารถเข้าไปใส่ประโยชน์ได้ทั้งทางตรงและก็ทางอ้อมเน้นย้ำความเชื่อมโยงที่ยั่งรากลึกระหว่างพื้นที่ชุ่มน้ำกับแนวปฏิบัติทางวัฒนธรรมประเพณีและระบบความรู้ของชุมชนทั่วโลกค่ะสร้างประโยชน์ให้กับพื้นที่ชุ่มน้ำและผู้คนหลายรุ่นส่งเสริมการมีส่วนร่วมและขับเคลื่อนโดยชุมชนค่ะ
จังหวัดอุบลราชธานีครับก็มีพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระดับนานาชาติประกอบไปด้วยแม่น้ำโขงครับลำนมใหญ่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ายอดโดมและสมแม่น้ำมูลชีจากรายงานสถานการณ์พื้นที่ชุ่มน้ำโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยกรมทรัพยากรน้ำเพิ่นได้ระบุว่าปัจจุบันมีพื้นที่ชุ่มน้ำเหลืออยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ล้านเฮกตาร์สร้างประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนเป็นมูลค่าประมาณ เจ็ดจุดเก้าแปด ล้าน ล้านดอลลาร์ถึง สามสิบเก้าจุดศูนย์หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ทุกปีครับมื้อนี้เราก็มีเสียงสัมภาษณ์ของทางผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรน้ำที่ สิบเอ็ด กรมทรัพยากรน้ำเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันครับ
ในพื้นที่ของ สำนักงานทรัพยากรน้ำที่ สิบเอ็ด เองเนี่ยมีพื้นที่ชุ่มน้ำนานาชาติมี สาม แห่งด้วยกันนะครับ แห่งที่หนึ่งก็คือแม่น้ำมูลศพมูลนะครับ แหล่งที่สองก็คือบริเวณแม่น้ำโขงนะครับ แหล่งที่สามก็คือป่ายอดโดมนะครับ ตรงอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ จุดมุ่งหมายของการมาจัดงานจริงๆ ก็คือเราให้เด็กๆนะครับหรือเยาวชนและก็นักศึกษาได้รับทราบคุณค่าของพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์นะครับ และความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติในพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับ แล้วก็นำความรู้ที่ได้วันนี้ไปนำใช้เพื่อจะได้ต่อยอดในการรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของการสมดุลน้ำของประเทศเราต่อไปนะครับ